คุณผู้ชมคะปัญหาเรื่องเสียงแบบเบิ้ลรถแบบแม่นเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลฆ่ากันตายมาแล้วหลายรายนะแล้วเหตุเกิดล่าสุดที่หมู่บ้านนี้พี่เอ็มหวานเจี๊ยบคุณผู้ชมคะชอบส่ง
เออ
ทั้งวัน
เสียงเบิ้ลรถและชาวบ้านก็แบบก็อยากจะด่านะมันเบิ้ลรถทั้งวันทั้งคืนแต่ว่าที่ไม่รู้จะไปด่ามันยังไงเพราะเอ็มบอกว่า
มันเบิ้ลรถทั้งวัน ก่อนหน้านี้เผาบ้านตัวเองจ้าตำรวจมา แล้วก็มาจับตัวไปตรวจฉี่
ก็เรียนเป็นเด็กช่างซ่อมเครื่องยนต์มาทำไมอ่ะ skill ที่ใช้มันก็ต้องเอามาใช้ในการแต่งเครื่องรถดิ
ฉี่ขึ้นสีม่วง ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงตำรวจปล่อยตัวมาค่ะ แล้วคือ
แล้ว
เออ
สตาร์ทรถแบบนี้ทุกวัน
พอแต่งเสร็จมันต้องไง มันต้อง test เครื่องคุณผู้ชมผลเลยออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
ใครไม่ประสาทกูนี่แหละจะประสาทก่อน มึงมันเหยียบแบบนี้ทั้งวันมันเบิ้ลรถทั้งวัน ก่อนหน้านี้เผาบ้านตัวเองจ้าตำรวจมา แล้วก็มาจับตัวไปตรวจฉี่ฉี่ขึ้นสีม่วงไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงตำรวจปล่อยตัวมาค่ะ แล้วคือสตาร์ทรถแบบนี้ทุกวันใครไม่ประสาทกูนี่แหละจะประสาทก่อน เนี่ยกูต้องนั่งฟังอะไรก่อน มึง กูต้องนั่งฟังอะไรกูต้องทนอะไรก่อนเนี่ยอืม อ๋อ และตำรวจประเทศไทยนะก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ นะกูบอกเลยเล่นยาทำไม่ได้ตรวจฉี่แล้ว ฉี่สีม่วงมึงจับไปแล้วมึงก็ปล่อย แล้วยังไงใครเดือดร้อนมึงไม่เดือดร้อนค่ะเพราะว่า มึงไม่ได้ตังจากไอ้คนนี้
เสียงดังที่สุดที่จะตอบโต้มันได้ก็คือเหยียบจักรนี่แหละ
นี่
แต่มันไม่ดัง
เหยียบไปเลย มันหมั่นเคี้ยวอะเนาะ
มันไม่ดังอ่ะ
มันทำอะไรไม่ได้เราต้องเป็นอย่างนี้เลยและประเด็นคือชื่ออะไรนะเอ็มหวานเจี๊ยบ
เอ็มหวานเจี๊ยบ
คุณผู้ชมฮะตรวจฉี่ฉี่ม่วงแต่สุดท้ายตำรวจปล่อยเขาก็เลยบอกอ้าวแบบนี้ปทุมธานีฉันจะอยู่ยังไงล่ะแล้วถ้ามันเกิดวันใดวันหนึ่งมันคลั่งขึ้นมามันไม่ได้เบิ้ลแค่รถ
ค่ะ
แต่มันเอาม่วงเอามีดเอาปงเอาปืนมาทำร้ายพวกฉันแล้วฉันจะอยู่กันยังไง
อืม อ๋อพอเบิ้ลรถมันไม่ได้ผิดกฎหมายใช่ไหม
มันไม่มีกฎหมายมันแค่เสียงดังแล้วมันทำตอนกลางวันมันไม่ได้ทำตอนกลางคืนแต่คุณผู้ชมฮะอย่าลืมนะคนอยู่บ้านเอาเลยโอเคแหละถ้าสมมติว่าในหมู่บ้านนั้นน่ะคนออกไปทำงานกันหมด
ค่ะ อืม
มึงจะเบิ้ลเนี่ยไม่มีใครเขาว่าอะไรมึงหรอก
ฉันเย็บผ้าอยู่บ้านไงจ๊ะ
ถูกไหมแต่อันนี้คนอยู่บ้านและคนเฒ่าคนแก่อยู่
เล่นยา
มันจะอยู่กันได้ยังไงวันนี้เราไปเจอกับคนที่ร้องเรียนฮะคุณผู้ชมบอกว่า
มึงจับไปแล้วมึงก็ปล่อย
เอ็มเมื่อก่อนเนี้ยอยู่กับแม่
แล้วยังไงใครเดือดร้อน
ตอนอยู่กับแม่นิสัยเขาดีมากเป็นเด็ก
อืม
ก่อนหน้านี้เผาบ้านตัวเองจ้าตำรวจมา
เรียบร้อยเป็นเด็กดีแต่พอพักหลังๆมาเหมือนอยู่คนเดียว
แล้วก็มาจับตัวไปตรวจฉี่
แม่ไม่อยู่ด้วย พอแม่ไม่อยู่ด้วยก็เริ่มที่จะมีเรื่องของยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้อง
ฉี่ขึ้นสีม่วง ไม่ถึง ตำรวจปล่อยตัวมา
พูดโวยวายเบิ้ลรถเสียงดังเมื่อช่วงปลายปี
แล้วคือสตาร์ทรถแบบนี้ทุกวัน
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปีที่แล้วที่ผ่านมา
ใครไม่ประสาทกูนี่แหละจะประสาท
เพื่อนบ้านหลายคนคุณผู้ชมฮะไม่ใช่เขาไม่ทำอะไรนะตะโกนด่าก็แล้วพอด่าทีนึงบอกไอ้เอ็มเงียบ มันก็เงียบเบิ้ลรถไปแป๊บเดียวพอสักพักหนึ่งไม่ถึงจะอึดใจเดียวเลยฮะเบิ้ลใหม่เหมือนเดิมจนสุดท้ายแล้วคนทั้งซอยรำคาญกันหมด
อ๋อ
ร้องตำรวจแจ้งตำรวจตำรวจจับแล้วก็ปล่อยลองฟังเสียงคนร้องเรียนบอกทนไม่ไหวแล้วฮะ
คนเดียวก่อนหน้าเนี้ยเขาเผาบ้านไปแล้วรอบนึงเขาผ่านบ้านมาแล้วแล้วตำรวจอ่ะคือมาแล้วก็คือมาเอาตัวเขาไปไม่ดึกมากเท่าไหร่ตำรวจก็ปล่อยมาเหมือนเดิมดีไปประมาณสามวันแล้วก็คือกลับมาเหยียบรถอย่างเงี้ยวันเว้นวันบางทีก็ทุกวัน
วันนี้เหยียบไหม
วันนี้ยังไม่เหยียบเมื่อล่าสุดอ่ะท้ายซอยอ่ะเหมือนเขาเหยียบ
คุณผู้ชมคะรอบที่ตำรวจจับไปเนี่ยคือมันเผาแต่มันเผาของในบ้านมันเอง
อ่า
ตำรวจเขาจับพอไม่มีผู้เสียหายเขาก็ปล่อย
ไปตรวจ
ตอนที่เผาชาวบ้านอัดคลิปเอาไว้เหมือนกันค่ะตอนนั้นเห็นบอกคลั่งหนักเลยเอาเปิดขึ้นมาเต็มๆหน่อยเอาไฟแช็กจุดเผาเสื้อผ้าข้าวของภายในบ้านเพื่อนบ้านเขาก็กลัวเดี๋ยวทีนี้เอามันเผาแล้วมันจะลามมาบ้านฉันหรือเปล่า
ฉี่ขึ้นสีม่วง
อืม
เขาก็เลยโทรศัพท์แจ้งประธานชุมชนแจ้งตำรวจเข้ามาคุณผู้ชมเห็นบอกบางคนกลัวไฟจะลามมาถึงบ้านตัวเองเอาสายยางเห็นใช่ไหมฮะฉีดน้ำเข้าไปดับไฟในบ้านไอเอ็ม เผาของอยู่ในบ้านเห็นใช่ไหมไฟอย่างเงี้ยและถามว่าเอามันไหม้เหรอเนี่ยคนข้างนอกเขายังเห็นว่ามันไหม้เองอยู่ข้างในไม่ร้อนเหรอ
โอ้ โอ้โห อืม
คุณผู้ชมวันนั้นตำรวจจับแล้วก็เลยปล่อยเพราะไฟอ่ะยังไม่ทันลามออกมาด้านนอกไหม้อยู่ในบ้านเอ็มเอ็มก็เลยกลับมาอยู่แล้วก็มาเบิ้ลเหมือนเดิม
แต่คุณผู้ชมฮะหมู่บ้านนี้เป็นทาวน์เฮาส์คุณฟ้าคุณเข้าใจใช่ไหมมันไม่ใช่เป็นบ้านเดี่ยวมันเป็นบ้านที่กำแพงติดกัน
ติดกันเลยค่ะ อืม
ถ้าบ้านเองไหม้บ้านเดียวเนี่ยไม่มีใครเขาว่าอะไรหรอกก็ไหม้ไปสิ
เผาไปเถอะ
แต่สุดท้ายแล้วก็เป็นบ้านแบบทาวน์เฮาส์ที่มันติดกันนะฮะคุณผู้ชมมันถ้ามันลามทีนี้มันลามหมดเลยเอ็มจะว่ายังไงคุณผู้ชมฮะวันนี้เองเอาแหละเมื่อความเดือดร้อนชาวบ้านก็ไปเจอพี่เอ็มหวานเจี๊ยบเขาซะหน่อย
หวานเจี๊ยบไหม
เออหวานเจี๊ยบอุ้ยเออเขาก็ดูรู้เรื่องนี่นะ
ตาโตเลย
เออวันนี้นะพอเข้าไปคุยเสร็จปุ๊บก็บอกว่าที่ต้องเบิ้ลรถเบิ้ลเครื่องเปิดคลิปเบิ้ลรถขึ้นมาถามว่าทำไมต้องเบิ้ลรถพี่บอกอ๋อก็ผมเพิ่งซื้อรถมาใหม
อ่ืม
เพิ่งซื้อรถมาใหม่แล้วพอซื้อรถมาใหม่ปุ๊บผมไม่ได้แค่ซื้อตัวรถนะ
ก่อนหน้านี้เผาบ้านตัวเองจ้ะตำรวจมา แล้วก็มาจับตัวไปตรวจฉี่
ผมซื้ออะไหล่มาคุณฝ้าย
จะต้องมีการประกอบเอง
ผมซื้ออะไหล่ไม่ได้อะไหล่แบบโบโบเบเบ้มาจากเชียงกงนะผมซื้อมา
เออ
import มาจาก
ใครไม่ประสาท
โอ้ซื้อของนอก
ญี่ปุ่น
กูนี่แหละจะประสาท
มาด้วย
ซื้อของนอกมาผมก็ต้องลองไหมล่ะเพราะผมมาประกอบเป็นมอเตอร์ไซค์
ก่อน
อืมอืม
ผมก็ต้องเบิ้ลพอเบิ้ลเนี่ยเสียงเนี่ยพี่ที่เขาเย็บจักรกับคิดไปเองผมไม่ได้เบิ้ลทุกวัน
อืม ค่ะ
นานๆทีผมเบิ้ลมาทีนึงเท่านั้นยังไม่พอถามว่าเอ้ยเดือดร้อนหนักจนตำรวจมาไม่ใช่เหรอใช่พี่ก็มามาแล้วก็เห็นผมประกอบรถมันไม่ได้มีความผิดอะไรเขาก็เลยปล่อย
อืม
เท่านั้นไม่พอวันนี้ถามเตอร์กับฮะคุณผู้ชมเปิดภาพพี่เอ็มหวานเจี๊ยบมาเขาบอกพี่เตอร์ ถ้าผมอะ เป็นช่างผมเรียนช่างยนต์มานะถ้าผมไม่ประกอบรถและผมไม่เบิ้ลเครื่อง สิ่งที่ผมเรียนมาผมจะเรียนมาทำไมพี่เข้าใจปะ
อ๋อเดี๋ยวมันอายเขา
ลองฟังเสียงพี่เอ็มหวานเจี๊ยบดูฮะ
ก็ผม
ตัวไปตรวจฉี่
ทำรถนะครับ
ฉี่ขึ้นสีม่วง
ซ่อมรถเพิ่งเสร็จ
ไม่ถึง ยี่สิบสี่ชั่วโมง ตำรวจปล่อยตัวมาค่ะ
คือรถตัวเอง มันหายากครับเจ็ดเอ twin coil มาจากญี่ปุ่น
แล้วคือสตาร์ทรถแบบ นี้ทุกวัน ใครไม่ประสาทกูนี่แหละจะประสาทก่อน
เครื่องตัวเนี้ยมันคือเครื่องซิ่ง ใช่ มันน่าจะเก็บไว้ไหมครับ เครื่องเพิ่งทำเสร็จครับ ใช่ เพราะผมเจแคมก็มีมีมาบอกผมอยู่ ใช่ แต่เขาก็รู้ว่าบ้านผมทำรถ มันดังแค่วันเดียว วันที่รถผมซ่อมเสร็จ ซ่อมเสร็จแล้วก็ไม่มีดัง ใช่ครับ เขาก็ต้องเข้าใจผมด้วย แล้วผมจะเรียนมาทำไม ใช่ครับ ถ้าเรียนช่างยนต์มาแล้วก็ถ้าไม่ทำช่างยนต์ก็ไม่ใช่ ถูกไหมครับ
เออ ก็เรียนช่างยนต์มามันก็ต้องมาทำรถสิว่าไอ้น้อง
มึงมันเหยียบแบบนี้
โอ้โห
คุณผู้ชมแล้วก็ต้อง test ซื้อเครื่องมาจากญี่ปุ่นเอามาใส่ใหม่ใช่ไหมในรถ
ก่อนหน้านี้เผาบ้านตัวเองจ้ะ
เออ
มอเตอร์ไซค์มันต้อง test เพราะว่าผมเนี่ยถ้าขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปเสียอยู่กลางถนนไปตายกลางถนนรู้ไปถึงไหนอายก็ไปถึงนั่น
ตาพี่เขาโตดีเนาะ
ใช่ตาโตอย่างนี้เลย
เวลาแบบพูดแบบเหลือกๆมาเนาะ
คุณผู้ชมคะและวันนี้ไปคุยกับคุณนิติรัตน์เป็นประธานกรรมการชุมชนหมู่บ้านเขาบอกว่าโอ้ยลูกบ้านร้องเรียนบ่อยแล้วแหละทั้งเรื่องเบิ้ลรถทั้งเรื่องเผาของซึ่งตอนนั้นเห็นบอกว่าก็ประสานเจ้าหน้าที่วันที่เผาตอนแรกตามไม่เจอและสุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงก็ปล่อยตัวกลับมา
เออ เออ
มันเผาบ้านตัวเองจ้ะตำรวจมา
ก็ยอมรับตอนนี้แก้ปัญหาทีละเรื่องก็ปรึกษาตำรวจอยู่ลองไปดูเขาซิเขาติดยาไหมถ้าเขาติดยาจะได้ส่งไปบำบัดส่วนเรื่องสร้างความเสียหายตอนนี้มีแค่มลพิษทางเสียงอยู่ค่ะตำรวจก็เลยยังไม่ได้ทำอะไร
แล้วก็มาจับตัวไปตรวจฉี่ ฉี่ขึ้นสีม่วง ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงตำรวจปล่อยตัวมาค่ะ แล้วคือสตาร์ทรถแบบนี้ทุกวัน ใครไม่ประสาทกูนี่แหละจะประสาทก่อน
ครั้งหนึ่งจำได้ว่าครั้งหนึ่งใช่ไหม เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแบบเหมือนกับเขาเบิ้ลมอเตอร์ไซค์เสียงดังเผาเหมือนเผาเสื้อผ้าเนี่ยแต่ก็เผาเขาในบ้านของตัวเองเออเข้าไปดูไปดูเสร็จตอนนั้นไม่เจอแล้วเรื่องมันก็เงียบไปเราก็เลยไม่ได้ติดตามเรื่องเพราะเห็นมันเงียบไปแล้วใช่ไหมทางเขาก็ไม่ได้แจ้งทางเรามานะครับประชุมกรรมการเราก็จะเสนอตลอดนะฮะเราจะมีวาระการประชุมคือผมต้องไปคุยกับกรรมการแล้วก็ กรรมการมีมติอะไรยังไงเนี่ยว่าจะจะจะดำเนินการอะไรอย่างเงี้ยเราก็ว่ากันแต่ชาวบ้านที่เนี่ยเขาก็มีอะไรเขาจะแจ้งมาหาทางเรา
นะ
ทางเราก่อนแล้วเราก็จะประสานมาทางโน้นทางนี้เข้ามาช่วยเหลืออีกทีถ้าไหนเราช่วยเหลือเบื้องหน้าได้เราช่วยเหลือเลย
ไม่ได้ตรวจฉี่แล้ว ไปแล้วมึง
คุณผู้ชมคะรีบช่วยหน่อยค่ะ
นี่
มึงมันเหยียบ
ประธานเพราะว่าตอนนี้เห็นบอกว่าผู้เสียหายส่งคลิปใหม่ล่าสุดมาให้เรา
นี่จากหลังหลังจากที่เตอร์ไปสัมภาษณ์พี่เอ็มหวานเจี๊ยบใช่ไหม
อ่า ใช่ แล้วล่าสุดเห็นบอกว่ามีการบุกมาฉะทางฝั่งของคนร้องคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้เลยหลังจากที่รู้ว่าเอ้าทำไมเป็นโค้งเป็นข่าวไปล่ะ
เออ
มันไม่ได้ทำตัวดีหรอก นี่ตัวกูลายทั้งตัวเลยกูยังไม่รู้
เกี่ยวอะไรกับตัวลายอ่ะ
แต่ทำอะไรไหมเนี่ย แต่เขาทำอะไรไหมวันนี้
เออไม่ทำอะไร
แต่ว่าแค่แบบใส่กางเกงขาสั้นออกมาเฉยๆใช่ไหมคะเดี๋ยวไม่ได้ทำอะไรเนาะชาวบ้านเขากลัวเฉย
เออ แล้วบอก แล้วก็บอกทำไมอ่ะ กูตัวลายทั้งตัวมึงมาดูกูได้ชาวบ้านบอกเออมึงก็อยู่ของมึงไปเถอะอ่ะฝากไปดูหน่อยนะฮะไม่อยากให้เรื่องบานปลายจริงๆ
ตกใจอ่ะ
เออ